Lies of P เปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วแฟนเกม Souls อย่างเราก็โดนตกกันไปเต็มๆเลยครับ ตั้งตารอคอยการอัปเดตอย่างใจจดใจจ่อ จนในที่สุดก็มี demo ออกมาให้เล่นสักที คลิปนี้เลยอยากหยิบ demo ของ Lies of P มาเล่าให้ฟังกันหน่อยครับ แน่นอนว่าเกมนี้ได้รับแรงบันดาลใจจาก Souls Series และเกมตระกูล Souls มักมีงานดีไซน์และเนื้อหาที่ไม่ธรรมดา เราเลยขอแบ่งคลิปนี้ออกเป็น สาม ส่วนนะครับ หนึ่ง เราจะว่าด้วยการรีวิว demo และ gameplay เป็นหลัก สอง อธิบายเกี่ยวกับ Pinocchio ซึ่งเป็นรากฐานของไอเดียในเกม จะได้คาดเดา lore แล้วก็รู้สึกอินมากยิ่งขึ้น สาม คาดเดา lore ที่เป็นไปได้จากการตีความรายละเอียดต่างๆในเกม เริ่มจากการรีวิวคร่าวๆ เกี่ยวกับ Lies of P กันก่อนนะครับ Lies of P ให้เราได้รับบทเป็นหุ่นยนต์ที่หน้าตาเหมือนคน ชื่อว่า Pinocchio ซึ่งตามธรรมเนียมเกมตระกูล Souls เราก็จะต้องมีฉายา ฉายาของเราก็คือ Clever One หรือผู้มากด้วยปัญญา ระบบการเล่นพื้นฐานก็จะเหมือนกับเกมตระกูล Souls เลยครับ เริ่มเกมมาไม่สอนอะไรทั้งนั้น มีหลอด เอช พี และ Stamina มีหน่วยเงินในเกมที่เรียกว่า Ergo มีจุด checkpoint ที่เรียกว่า Stargazer เอาไว้เติมยาฟื้น เอช พี ที่เกมนี้เรียกว่า Pulse Cell และเอาไว้ Fast Travel ก็ได้ด้วย และที่สำคัญมีสาวเฝ้าบ้านแบบ Fire Maiden ชื่อว่าโซเฟีย ที่ช่วยแปลงค่า Ergo ให้กลายเป็น status อื่นๆได้ ใครเคยแตะๆเกมตระกูล Souls มาก่อนนะครับ สามารถกระโดดมาเล่นเกมนี้ได้เลย โดยที่อาจจะไม่ต้องฝึกอะไรมากด้วยซ้ำ แต่ Lies of P ไม่ใช่แค่ดึงระบบการเล่นพื้นฐานมาทั้งดุ้น เกมนี้ยังเลือกรับปรับใช้บางระบบให้เป็นมิตรมากยิ่งขึ้น เช่น เวลาเราตายในห้องบอส Ergo จะไม่ตกในห้องบอส แต่จะไปตกที่หน้าห้องบอสแทน ทำให้คุณสามารถวิ่งกลับไปเก็บ Ergo กลับมาอัปเกรดตัวละครก่อนได้ ไม่ต้องเข้าห้องบอส แล้วก็มัวแต่ไปพะว้าพะวงจะวิ่งไปเก็บ Ergo ก่อน การดีไซน์ map ก็จะคล้ายๆกับเกม บลัดบอร์น เลยครับ คือเน้นวิ่งไปยาวๆเลย Stargazer ห่างๆกันหน่อย แต่ shortcut จะเยอะกว่า บลัดบอร์น ทำให้สามารถวกมาที่ Stargazer ก่อนหน้าได้ง่ายขึ้น ถือว่าออกแบบ map มาได้ซับซ้อนและเป็นมิตรในเวลาเดียวกัน ทีนี้พอ map มันยาวกว่าจะไปถึง Stargazer ถัดไปเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องยาตามมาครับ เพราะอย่าง บลัดบอร์น เนี่ยเราจะพกยาได้ตั้ง ยี่สิบ ขวด แต่เกมนี้มันใช้ระบบยาน้อยแต่เติมได้ไม่อั้นแบบ Estus Flask ใน Dark Souls ยาเนี่ยอาจจะหมดระหว่างทางได้ เกมก็เลยมีระบบเติมยาฉุกเฉินให้ด้วย คือพอยาหมดปุ๊บ ให้เราไปตีๆศัตรูเนี่ย ยาก็จะชาร์จตัวเองขึ้นมาได้อีกหนึ่งขวด ถือว่าเป็นการแก้เกมที่น่าสนใจเลยครับ และไม่ทำให้เสียเวลาฟาร์มยาแบบ บลัดบอร์น ด้วย นอกจากนี้ Lies of P ยังดึงระบบที่โดดเด่นจากเกมตระกูล Souls มาผสมกันได้อย่างลงตัว อย่างแรกคือการตั้งการ์ดการโจมตีแบบเซกิโร่ ถ้ากดค้างไว้ก็จะเป็นการตั้งการ์ดธรรมดา เวลาโดนโจมตีเลือดก็จะลดลงครับ แต่เราสามารถฟื้นเลือดคืนได้ โดยการเข้าไปโจมตีสวนกลับภายในระยะเวลาที่กำหนด คล้ายๆกับเกม บลัดบอร์น เลย ที่พอเราโดนโจมตีปุ๊บ เราสามารถเข้าไปสวนกลับเพื่อเอาเลือดคืนได้ แต่ถ้าเราตั้งการ์ดได้ตรงจังหวะเป๊ะ จะเกิดเป็น Perfect Guard ครับ ที่กันความเสียหายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังมีโอกาสทำให้ศัตรูเสียหลัก หรืออาวุธเสียหายได้อีกด้วย อีกเรื่องที่โดดเด่นไม่แพ้กันก็คือเรื่องอาวุธครับ อันนี้เป็นไฮไลท์เลย เกมนี้จะแบ่งอาวุธแบบเซกิโร่คือมีอาวุธหลักและแขนเทียม หรือในเกมเรียกว่า Legion Arm แขนเทียมนี้นะครับก็เหมือนกับเซกิโร่เลย เอาไว้เป็นอุปกรณ์สารพัดประโยชน์และใช้โจมตีก็ได้ ส่วนอาวุธหลัก เกมนี้เหมือนจะพยายามดัดแปลงจาก บลัดบอร์น โดยการแบ่งอาวุธเป็นสองส่วน คือส่วนที่เป็นด้ามจับและส่วนคมดาบ แม้จะเปลี่ยนรูปร่างและ Moveset แบบ Trick Weapon ใน บลัดบอร์น ไม่ได้ แต่เกมนี้จะมี Fable Arts หรือสกิลประจำอาวุธสองอย่างแทน ตามด้ามจับและคมดาบ เช่น ถ้าเราใช้ Wintry Rapier Fable Art ของคมดาบ Rapier จะเป็นการ combo แทงรัว ส่วนด้ามจับจะเป็นการ parry ครับ Moveset ของอาวุธและสเกลของอาวุธเนี่ยก็จะอิงตามด้ามจับ ส่วนพวกพลังโจมตีก็จะอิงตามคมดาบ ทำให้เราสามารถผสมอาวุธได้ตามต้องการ เล่นได้หลากหลาย แล้วแต่ว่าชอบ Moveset แบบไหน Fable Art แบบไหน ระยะโจมตีขนาดไหน พลังโจมตีแบบไหน และยังสเกลแบบไหนอีก โอ้โห พูดง่ายๆว่าระบบอาวุธใน Lies of P เนี่ยอัจฉริยะมากครับ และมันจะเป็นแบบอาวุธหนึ่งชิ้นสองส่วน ขณะที่ บลัดบอร์น จะเป็นแบบหนึ่งชิ้นสองรูปร่าง ก็สนุกไปอีกแบบครับ วางแผนการเล่นได้หลากหลายดี มีอยู่ระบบหนึ่งนะครับที่เขาดึงมาใช้ด้วย แต่ผมแอบรู้สึกไม่ค่อยชิน คือการซ่อมอาวุธ ใน Dark Souls และ Bloodborne เนี่ย โอเค มันจะมีปัญหาเรื่องอาวุธเสื่อมสภาพอยู่ แต่กว่าอาวุธมันจะเสื่อมเนี่ย มันก็นานมาก ทำให้เราแทบลืมไปแล้วว่าเราต้องกลับไปซ่อมอาวุธก่อน แต่เหมือนใน Lies of P เนี่ย เขาอยากทำให้ระบบอาวุธพังมันสำคัญมากขึ้น ก็เลยเอาเกจสภาพอาวุธมาวางไว้ตรงๆเลย แล้วอาวุธก็จะพังไวซะด้วย เลยมีเครื่องลับคมมีดติดตัวเอาไว้ใช้ได้ไม่จำกัดครั้ง พอจะลับคมอาวุธใหม่ก็ต้องใช้เวลา ปัญหามันก็จะเกิดตอนที่เราสู้กับบอสอยู่นี่แหละครับ ซึ่งอาวุธคุณเนี่ยจะพังแน่ๆ ทำให้ต้องถอยกลับมาลับคมดาบก่อน ซึ่งผมก็จะลุกลี้ลุกลนจังหวะแบบนี้เนี่ยแหละ <laughs> เหมือนจังหวะที่เรากำลังตบบอสนัวๆอยู่ใช่ไหม อาวุธก็ระเบิดขึ้นมาซะอย่างนั้น มัน shot feel มาก ระบบเนี้ยทำให้เกมท้าทาย แต่ขณะเดียวกันผมรู้สึกว่ามันก็ขัดขาผู้เล่นไปด้วยในเวลาเดียวกัน ใครชอบความท้าทายก็คงจะชอบอะไรแบบนี้แหละ แต่ผมอาจจะลุกลี้ลุกลนหน่อย และอย่างสุดท้ายที่ผมชอบนะครับ ก็คือระบบสภาพแวดล้อม สังเกตว่าเริ่มเกมมาฝนจะตก เมื่อไปถึงสถานีคราสเกมจะแนะนำสถานที่ว่าเป็นช่วง Rainy Night แต่เมื่อเราต่อสู้กับ Pirate Master ชนะแล้ว ฝนจะหยุดตกลง และถ้าเราย้อนกลับมาที่สถานีคราสอีกครั้งหนึ่ง เกมจะบอกว่าเป็น Cloudy Morning ซึ่งนี่เป็นระบบการดำเนินเรื่องแบบเดียวกันกับระบบ Moon Phase ของ บลัดบอร์น เมื่อสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไป เราจะทำ quest บางอย่างไม่ได้ หรืออาจจะได้เจอศัตรูใหม่ๆ แต่จะมีอะไรรอต้อนรับเราบ้าง อันนี้เดี๋ยวไว้ไปเจอกันในเกมเต็มครับ แต่เกม Lies of P ก็ไม่ได้มีแต่ระบบที่ยืมหรือว่าดัดแปลงมานะครับ เขามีระบบหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเหมือนกัน นั่นก็คือระบบโกหก ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปเจาะเพิ่มตอนที่เราวิเคราะห์เกมกันนะครับ รวมๆแล้ว Lies of P เรียกได้ว่ามี potential ที่น่าสนใจ แม้ gameplay อาจจะยังไม่ได้เผ็ดร้อนจนรู้สึกว่าชีวิตขมขื่นแบบเกมตระกูล Souls บางเกม แต่ก็เรียกได้ว่ายังเผ็ดร้อนจนพอหัวอุ่นได้อยู่เหมือนกันครับ เพราะเกมเนี่ยได้ผสมทั้งส่วนดีๆ มาทำให้ quality of life ดีขึ้น แต่ก็ยังทำให้บอสและศัตรูเนี่ยมันท้าทายและโค่นล้มได้ยากเอามากๆ นี่แค่ demo เนี่ยผมบอกเลยว่ายังเพลินแล้วก็โชว์ฟอร์มได้ถึงใจมากๆขนาดนี้ เกมเต็มก็น่าจะยิ่งไม่ธรรมดาเลยแหละครับ จบเรื่อง gameplay เดี๋ยวเรามาแกะ lore ของเกมนี้กันซะหน่อยดีกว่า ก่อนจะเข้าเรื่อง lore นะครับ เดี๋ยวขอปูพื้นบริบทเกี่ยวกับ Pinocchio กันก่อนนิดนึง Pinocchio ดั้งเดิมเป็นนวนิยายเด็กสัญชาติอิตาลีจากปลายปากกาของคาร์โล คอโลดีตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ชื่อเต็มๆของนิยายเรื่องนี้คือ The Adventure of Pinocchio ในนิยายต้นฉบับครับ Pinocchio ไม่ได้รับพรจากนางฟ้าเหมือนในดิสนีย์ แต่จะเป็นท่อนไม้วิเศษที่เจเพโตได้รับมา เขาก็สลักสลาเกลาไม้จนกลายเป็นหุ่นกระบอก แต่พอเขาแกะสลัก Pinocchio เสร็จปุ๊บ เจ้าหนู Pinocchio เนี่ยก็เกิดคึกวิ่งหนีไปในทันที พอเจเพโตจะวิ่งตามไปไล่จับ Pinocchio เขาก็โดนตำรวจจับซะก่อน แม่พอเกิดมา Pinocchio ก็เรียกว่าก่อเวรก่อกรรมเลย Pinocchio ก็เลยต้องเดินกลับบ้านคนเดียว แล้วก็มาเจอกับจิ้งหรีดพูดได้ที่โผล่มาเพื่อตักเตือนการกระทำของเขา ซึ่งดิสนีย์เนี่ยมาตั้งชื่อจิ้งหรีดตัวนี้ในภายหลังว่าเจมินี่ น่าเสียดายครับที่จิ้งหรีดตัวนี้ชีวิตไม่ยาวแบบในการ์ตูน Pinocchio ตกใจกับจิ้งหรีดพูดได้ก็เลยปาค้อนใส่ทำให้เจมินี่ชะตาขาดทันที จบ และหลังจากนั้นชีวิตของ Pinocchio ก็เหลวเป๋วไม่เป็นท่าเลยครับ โดน Puppet Master หลอกใช้บ้าง โดนจิ้งจอกกับกระต่ายใจร้ายจับตัวไปเรียกค่าไถ่บ้าง ระหว่างที่ถูกทรมานโดยการจับแขวนอยู่ อยู่ๆก็มีนางฟ้าผมสีครามโผล่ออกมาครับ แต่พอนางฟ้าถามอะไร แล้ว Pinocchio เกิดโกหก จมูก Pinocchio ก็จะยาวขึ้นมาเรื่อยๆ นางฟ้าเห็นแบบนี้สภาพ Pinocchio ดูไม่ได้ ก็สงสาร เอ็นดู เลยรับมาเลี้ยงเป็นลูก สอนให้ Pinocchio ไปโรงเรียน เป็นเด็กดี แต่แน่นอนว่าไอ้หุ่นกระบอกเนี่ยมันแสบและไม่ธรรมดา สุดท้าย Pinocchio ก็ทะเลถลายออกนอกลู่นอกทางไปกับแก๊งเพื่อนครับ ไปไปมาๆแก๊งเพื่อนก็กลายเป็นลากันทั้งแก๊งเลย แต่ Pinocchio เป็นหุ่นไม้ก็เลยไม่ได้กลายเป็นลาทั้งตัว แล้วก็จับพลัดจับผลูครับ โดนฉลามยักษ์งาบไปเลย แล้ว Pinocchio ก็ไปเจอกับเจเพโตผู้เป็นพ่อใช้ชีวิตอยู่ในท้องฉลาม เขาก็เลยช่วยเจเพโตออกมา แล้วก็คอยเลี้ยงดูเจเพโต จนนางฟ้าผมสีครามเห็นแบบนี้ก็โล่งใจ ให้รางวัล Pinocchio ด้วยการทำให้เขาได้กลายเป็นเด็กจริงๆ เรื่องของ Pinocchio หลักๆเนี่ยจะพูดถึงการปลูกฝังจิตสำนึกให้เด็กๆเป็นเด็กดี เชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่โกหก เดี๋ยวจมูกจะยาว ไม่ทะเลถลายเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นลา กลับมาที่ Lies of P แน่นอนว่า Lies of P ไม่ได้กุ๊กกิ๊กแบบนั้นครับ แค่เข้าเกมมาบรรยากาศก็ชัดแล้วว่า Dark Fantasy ผสมกับความเป็น Steampunk เนื้อเรื่องเท่าที่จะหาได้จาก Demo นะครับดำเนินเรื่องอยู่ที่เมืองคราตเมืองที่เจริญรุ่งเรืองด้วย Ergo ซึ่งเป็นทั้งแหล่งพลังงานและเป็นหน่วยเงินภายในเมือง ผู้คนในเมืองคราตได้นำ Ergo มาเป็นพลังงานในการประดิษฐ์หุ่นกระบอก หรือในเกมเรียกว่า Puppet ซึ่ง Puppet ก็มีไว้เพื่อรับใช้ รักษาความปลอดภัย อำนวยความสะดวก และสร้างความบันเทิง แต่วันดีคืนดีครับ ช่วงที่กำลังจะมีงานจัดแสดงเทคโนโลยี Grand Exhibition เหล่า Puppet ในโรงงานของเวนิกนีซึ่งเป็นโรงงานใหญ่เกิดคลุ้มคลั่ง กลายเป็นวิกฤต Puppet Frenzy ทำให้พวก Puppet ไล่ทำร้ายประชาชน ขณะเดียวกันในเมืองก็กำลังมีโรคระบาดที่ชื่อว่า Petrification Disease ทำให้มนุษย์แข็งเป็นหินจนตาย เมืองคราตตอนนี้เลยมีแต่คนล้มตาย หรือไม่ก็เสียสติกันไปหมดแล้วครับ ขณะที่ Puppet กำลังออกอาละวาด โรค Petrification Disease ก็กระจายเป็นวงกว้างด้วยเช่นกัน จนต้องมีการกักบริเวณผู้ติดเชื้อ อาการของ Petrification Disease จะเริ่มจากการมีเกล็ดสีครามขึ้นตามตัว เกล็ดเหล่านี้จะกัดกินกายเนื้อจนทำให้ตาบอด และสุดท้ายทั้งร่างก็จะกลายเป็นหิน สมกับชื่อ Petrification ที่แปลว่าการทำให้กลายเป็นหิน เกมไม่ได้บอกนะครับว่าเหตุการณ์นี้ลุกลามมานานแค่ไหน หรือว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่แล้ว Pinocchio ก็ถูกปลุกขึ้นมาเพื่อมาช่วยกู้สถานการณ์ กวาดล้าง Puppet คลั่ง และออกตามหาเจเพโตผู้เป็นบิดา เท่าที่อ่านข้อมูลมาตามไฟล์และรายละเอียดภายในเกมนะครับ จักรวาลของ Lies of P น่าจะแบ่งออกเป็นฝักฝ่ายทั้งหมด เจ็ด ฝ่ายใหญ่ๆดังนี้ครับ ฝ่ายแรกชาวบ้าน ก็คือพวกตาสีตาสาในเมืองนี่แหละ ที่หายหน้าหายตากันไปหมดแล้ว แต่ในกลุ่มชาวบ้านก็จะมีชนชั้นสูงอยู่ด้วย ซึ่งแอนโทเนียเจ้าของโรงแรมคราฟคือหนึ่งในนั้น และสังเกตที่ใบหน้าของแอนโทเนียนะครับ เธอเองก็น่าจะติดเชื้อ Petrification Disease ไปแล้วด้วยเช่นกัน รวมถึงแมดดองกี้ก็เป็นตาสีตาสาคนหนึ่งครับที่ติดเชื้อ Petrification Disease ซึ่งเขาเชื่อว่าเจเพโตอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ Puppet Frenzy ทำให้เขาไปคาดคั้นเรื่องราวกับเจเพตโตอยู่บนสะพานโรซาอิซาเบลแบบใน demo ที่เราเจอกัน ซึ่งการที่เขาแต่งตัวเป็นลาอาจหมายถึงการที่เขาเป็นคนโง่เขลาหรือบ้าคลั่งในสายตาของคนนอก และออกนอกลู่นอกทางจากที่สังคมต้องการ ฝ่ายที่สอง Puppet ก็คือเหล่าหุ่นยนต์ภายในเมืองนี้ครับ จริงๆ เหมือนจะมี Puppet อีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่า Homo Machina ด้วย แต่ยังไม่แน่ใจนะครับว่าคืออะไร เดาจากศัพท์เนี่ย Homo เป็นภาษาละตินแปลว่าคน และ Machina เป็นภาษาละตินเหมือนกัน แปลว่า Machine หรือเครื่องจักร น่าจะเป็นหุ่นยนต์ที่รูปลักษณ์เหมือนคนหรือเปล่า มีความสามารถบางอย่างที่ Puppet ทั่วไปอาจไม่มี อย่าง Pinocchio เนี่ยก็อาจจะเป็น Homo Machina เพราะลักษณะของเขาไม่ได้มีข้อต่อหรือผิวเหล็กมันวาวแบบ Puppet ตัวอื่นๆที่คลุ้มคลั่ง และที่สำคัญนะครับ Pinocchio โกหกได้ แต่ Puppet มีกฎว่าห้ามโกหกเด็ดขาด ฝ่ายที่ สาม ครับ Grand Covenant เป็นเหมือนฝ่ายที่ควบคุมการผลิต Puppet และออกกฎเหล็กของ Puppet ทั้ง สี่ ข้อ ประกอบด้วยข้อที่ หนึ่ง Puppet ต้องเชื่อฟังผู้สร้าง ข้อที่ สอง Puppet ห้ามทำร้ายมนุษย์ ข้อที่ สาม Puppet ต้องปกป้องมนุษย์และเมืองคราฟข้อที่ สี่ Puppet ห้ามโกหก ดูเผินๆเนี่ยกฎเหล็กนี้ก็จะคล้ายๆกันกับกฎเหล็กของหุ่นยนต์ที่เขียนโดยเจ้าพ่อนักเขียนไซไฟอย่างไอแซค อาซิมอฟขณะเดียวกันนะครับกฎเหล็กเหล่านี้ก็คือแบบอย่างที่ดีตามขนบความคิดในนวนิยาย Pinocchio ต้นฉบับด้วย ทำให้ส่วนนี้สร้างคำถามเหมือนกันว่าเกมกำลังเปรียบเปรยว่าเด็กๆที่ต้องปฏิบัติตามกฎเหล่านี้เป็นแค่หุ่นเชิดหรือหุ่นยนต์หรือเปล่า ฝ่ายที่สี่ครับคือนักประดิษฐ์และ Workshop Union ก็คือเหล่านักประดิษฐ์ที่เชื่อมั่นในเทคโนโลยีเนี่ยแหละคอยสร้างสารอาวุธต่างๆแล้วก็หุ่นยนต์ต่างๆเช่นเจเพโตก็เป็นหนึ่งในนักประดิษฐ์ขั้นเทพที่สร้าง Pinocchio และแขนเทียม Legion Arm ยูเจนี่ที่คอยอัปเกรดอาวุธให้เราก็จะอยู่ฝ่าย Workshop Union เวนิกนี่เจ้าของโรงงาน puppet เจ้าใหญ่เขาเป็นผู้ประดิษฐ์เครื่องมือซ่อมอาวุธเร่งด่วนและยังเป็นผู้เขียนไกด์นำเที่ยวในเมืองด้วย และสุดท้ายโมนาดเธอคือเจ้าของชื่อสะพานโรซาอิซาเบลและเป็นผู้สร้างตะเกียงจิ้งหรีดนำทางอย่างเจมินี ฝ่ายที่ห้า Alchemist หรือนักเล่นแร่แปรธาตุฝ่ายนี้ยังไม่เปิดเผยบทบาทมากนะครับแต่ที่แน่ๆพวกเขาเป็นกลุ่มคนที่มีอำนาจและกำลังทรัพย์สูง เจ้าแห่งนักเล่นแร่แปรธาตุในเนื้อเรื่องเนี่ยชื่อว่าวาเลนตินัสเขาแต่งงานกับโมนาดและเชื่อมสัมพันธ์กับฝ่ายนักประดิษฐ์ ฝ่ายที่หก Stalker ฝ่ายนี้ก็ยังไม่เปิดเผยบทบาทครับเราจะรู้แค่ว่า Stalker เป็นคนที่ติดตั้ง Stargazer ในเมืองและเคยใช้ Legion Arm ในการต่อสู้กับเหล่า Puppet ฝ่ายสุดท้าย Black Rabbit Brotherhood เจมินี่ได้เอ่ยชื่อนี้ขึ้นนะครับตอนที่เราเข้าไปในส่วนของ Elysian Boulevard มีแค่นั้นเลยครับ แต่ใน trailer ก่อนหน้านี้เราจะเห็นแก๊งคนสี่คนที่สวมหมวก hood รูปสัตว์เข้าใจว่าน่าจะเป็นแก๊งนี้แหละ ซึ่งแก๊งนี้คงถูกวางบทบาทให้เป็นแก๊งตัวร้ายเหมือนอย่างจิ้งจอกและกระต่ายในนิยายต้นฉบับ จะเห็นได้ว่าจักรวาลของ Lies of P เนี่ยขยายออกมาจากนวนิยายต้นฉบับเยอะพอสมควรเลยนะครับ และเท่าที่เราลองไปเดินเล่นกันดูเนี่ยทุกอย่างก็จะอยู่แค่ในเมืองคราสทั้งที่จากใน trailer เราจะได้เห็นทั้งฉากสถานีรถไฟ ภูมิทัศน์แบบอื่นๆ และก็น่าจะมีศัตรูที่น่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วย เช่น พี่ยักษ์ตัวขาวเนี่ยก็อาจจะเป็นแฟรงเกนสไตน์หรือเปล่า และอาจเป็นผลงานของทางฝ่าย Alchemist หรืออย่างพี่ๆหัวแฉกพวกนี้ก็เดาไว้ว่าน่าจะเป็นคนที่ติดเชื้อ Petrification Disease แล้วเกิดคลั่งก่อนตาย และเราก็ได้เห็นเมืองคราสในสภาพที่ไม่เหมือนใน demo ด้วย แสดงว่าเราน่าจะต้องได้กลับมาที่เมืองคราสอีกครั้ง และน่าจะเป็นสภาพของเมืองคราสหลังการดำเนินเรื่องไประยะหนึ่งแล้ว อีกอย่างที่สังเกตเห็นนะครับ และทำให้ผมคิดว่าพล็อตของเกม Lies of P ไม่น่าจะจบแค่หุ่นยนต์ตีกับคน คือชื่อของเมืองคราสใช่ ไอ้คำนี้มันเป็นภาษาดัตช์แปลว่าลังไม้ เสมือนว่าโลกที่เราเดินเล่นอยู่ในปัจจุบันเนี้ยมันบรรจุอยู่ในลังไม้ คำถามคือแล้วนอกลังไม้ล่ะมันมีอะไร เป็นไปได้ไหมที่จะมีสิ่งมีชีวิตนอกโลกซ่อนอยู่ อ่ะ อันนี้ผมไม่ได้นิมิตขึ้นมานะ ในเกมมันมีองค์ประกอบบางอย่างที่ซ่อนนัยยะเกี่ยวกับเรื่องนอกโลกไว้จริงๆ อย่างแรกคือ Stargazer ที่ยังไม่บอกด้วยซ้ำว่าใครเป็นคนประดิษฐ์ ประดิษฐ์ขึ้นมาทำไม ซึ่ง Stargazer แปลว่าผู้เฝ้ามองดวงดาว ทำไมต้องตั้งชื่อแบบนั้น ใครเฝ้ามอง แล้วจะเฝ้ามองดาวไปทำไม อย่างต่อมาคือไอเทมอัปเกรดอาวุธที่ชื่อว่า Hidden Moonstone รายละเอียดในไอเทมเนี่ยจะบอกว่าหินนี้มาจากนอกโลก แต่ยังไม่ได้รับการศึกษาดีๆ เพราะชาวเมืองรีบเอาหินมาตีบวกอาวุธไว้สู้กับ puppet ก่อน อย่างที่ สาม คือ Star Fragment ซึ่งเป็นอุกกาบาตมาจากอีกมิติหนึ่งเอาไว้ใช้เรียก Spectre มาช่วยสู้อยู่ที่หน้าห้องบอส อย่างที่ สี่ คือคำอธิบายเกี่ยวกับโรงแรมคราสที่เวนิกนี่เขียนบอกเอาไว้ ซึ่งบอกไว้ว่าชนชั้นสูงที่นี่ได้ประกอบพิธีกรรมชั่วร้ายบางอย่าง หลังจากได้รับการเปิดเผยจากต้นไม้ส่องแสง อันเนี้ยไม่รู้เลยนะครับว่าต้นไม้ส่องแสงคืออะไร แต่ว่ามีโผล่มาใน trailer ก่อนหน้านี้แวบนึง ส่วนพิธีกรรมชั่วร้ายเป็นอะไร อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่มันชวนให้เรานึกถึง Healing Church ใน บลัดบอร์น ซึ่งทำการทดลองแปลกๆ เพื่อติดต่อกับพวก Great Ones อย่างที่ ห้า คือผีเสื้อสีแดงที่เรียกว่า Dimensional Butterfly ซึ่งผีเสื้อต่างมิติตัวเนี้ยเกมก็อธิบายไว้ว่าเป็นผีเสื้อที่ปรากฏขึ้นและหายไปยังต่างมิติถ้าเราฆ่ามันไม่ทัน ซึ่ง Dimensional Butterfly ก็ชวนให้นึกถึงผีเสื้อสีฟ้าของโซเฟียเลยครับ ไม่แน่ว่าโซเฟียจริงๆแล้วอาจเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกก็ได้ แถม Stargazer ก็มีผีเสื้อสีฟ้าบินวนอยู่รอบๆด้วย เหมือนที่โซเฟียส่งมาปลุกเราตอนต้นเกมอีกแหมมันน่าคิดจริงๆนะครับ และหลักฐานอย่างสุดท้ายนะครับ คือ trailer ตัวนี้ อ่ะ หุ่นยนต์ตัวเนี้ยมันดูเหมือนไม่เป็นหุ่นแล้วด้วยซ้ำแต่เหมือนจะมีสัตว์ที่หนวดๆมายึดร่างมากกว่า อันนี้แอบทำให้นึกถึงพวกเทพหนวดในตระกูล Cosmic Horror ของ เอช พี Lovecraft เลยครับ ทั้งหมดนี้ก็ทำให้ผมตีความว่าเกม Lies of P อาจมีจุดหักมุมเหมือนกันกับ บลัดบอร์น ที่ตอนแรก เฮ้ย นึกว่าได้สู้กับคน แต่พอตอนท้าย โอ้ กลายเป็น Cosmic Horror เบิกร่างเทพต่างมิติกันเต็มไปหมดเลย ถ้าเป็นแบบนี้ก็เรียกว่าน่าสนุกเลย ผมเองคนนึงก็ชอบ Cosmic Horror อยู่แล้วด้วย ก็เชียร์ให้ใส่มานะครับ <laughs> เรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะชวนวิเคราะห์ก็คือด้าน Message ของเกมนี้ แน่นอนว่า Lies of P ไม่ได้มาทางเกมสอนคุณธรรมหรอก แต่กำลังตั้งคำถามกับศีลธรรมอันดีที่นวนิยายต้นฉบับเคยปลูกฝังเอาไว้ด้วยซ้ำ เพราะเกมไม่ได้บอกว่าการโกหกเป็นสิ่งไม่ดี แต่เกมอยากให้เราโกหก ดูจากในหน้าโหลดเกมครับ เกมจะใช้คำว่า now lying แทน now loading ซึ่งแปลว่ากำลังโกหก และแถบโหลดก็จะเป็นจมูกของ Pinocchio ที่ยาวออกไปเรื่อยๆ จนสุดจอ ตอกย้ำนะครับว่าการเดินเรื่องในเกมนี้น่าจะต้องเป็นการโกหก เวลาที่เราตายเกมก็จะขึ้นถามว่า lie or die โกหกหรือตาย แทนที่จะถามว่าเออจะสู้ต่อไหมหรือว่าจะยอมตาย แสดงว่าการมีชีวิตและต่อสู้ของเรา มันมีอยู่เพื่อการโกหก และการโกหกจะทำให้เรามีชีวิตต่อ ตอนไปถึงโรงแรมคราสถ้าเราไม่โกหกว่าเป็นมนุษย์ เราก็เข้าโรงแรมไม่ได้ และ puppet ที่ทำแบบนี้ได้ ก็มีแค่เราเท่านั้น หรือว่าเราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้โกหก และอย่างสุดท้ายใน demo คือ quest หญิงสาวคร่ำครวญคนนี้ เธอเป็นโรค petrification disease ทำให้เธอตาบอด ก่อนตายเธออยากเจอลูกครับ แต่พอเราไปช่วยเนี่ย ปรากฏว่าลูกของเธอตายไปแล้ว เราเลยนำตุ๊กตากลับมาให้เธอแทน เกมก็จะให้เราเลือกว่าจะโกหกว่าตุ๊กตาเป็นเด็กหรือไม่ น่าสนใจตรงที่ต่อให้เราบอกความจริงว่าลูกของเธอตายแล้ว เธอก็จะไม่เชื่อ ความจริงในการรับรู้ของเธอมันไม่ใช่แบบที่เราบอก และเธอจะบอกว่าเราโกหก แสดงว่าไม่ว่าเราจะพูดความจริงหรือโกหก มันคือการโกหกอยู่ดีครับ Lies of P จึงผลักประเด็นของการโกหกให้ไปไกลกว่าแค่เรื่องศีลธรรม แน่นอนว่าการโกหกเนี่ยมันเป็นไดเลม่าแบบหนึ่งที่พูดถึงกันมาพอสมควรแล้วล่ะ แต่เกมก็ตั้งข้อสังเกตด้วยอีกอย่างหนึ่งว่าการโกหกคือการสร้างความจริงรูปแบบหนึ่ง อย่างตอนที่แมดดองกี้นะครับไปคาดคั้นความจริงกับเจเพตโต นั่นก็ทำให้เราตั้งคำถามว่าใครกันแน่ที่ไว้ใจได้ ใครกันแน่ที่กำลังโกหก ความจริงของเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นแบบไหน ไม่แน่นะครับว่าตอนจบของเกมเต็ม ถ้าเราโกหกไปเรื่อยๆ เราอาจจะกลายเป็นเด็กจริงๆก็ได้ เพราะนี่คือความดีและความจริงที่เรากำลังประกอบสร้างขึ้นใหม่ เราไม่ใช่พับเพจที่ถูกผูกมัดด้วยกฎเหล็ก แต่เราสามารถโกหกเพื่อสร้างความจริงที่เหมือนกับที่มนุษย์ทำกันได้ ส่วนเหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นเรื่องจริงหรือโกหก ไว้พิสูจน์กันต่อในเกมเต็ม Lies of P เดือนกันยายนนี้ทุกแพลตฟอร์มครับ แถมให้เป็นเกร็ดอีกนิดนึงนะครับว่า ergo ที่เป็นหน่วยเงินในเกมเนี่ย ถ้าเราแปลตามภาษาละติน จะแปลว่าดังนั้น เอาศัพท์ง่ายๆที่เราเคยท่องกันสมัยเรียนก็ therefore accordingly ทึกๆนั้นเลยครับ และคำว่า ergo ยังปรากฏในประโยคปรัชญาสุดคลาสสิกอย่าง cogito ergo sum แปลว่า I think therefore I am เพราะฉันคิดฉันจึงมีอยู่ ซึ่งเจ้าของประโยคนี้นะครับก็คือ René Descartes นักปรัชญาสาย rationalism สัญชาติฝรั่งเศส และคำว่า ergo นะครับ ถ้าแปลเป็นภาษากรีกจะแปลได้ว่า work หรือทำงาน ผลงาน ซึ่งผมคิดว่าเกมน่าจะอ้างอิงความหมายนี้มากกว่า นอกจากนี้ ergo ยังกลายเป็น prefix ได้ด้วย เช่นในคำว่า ergonomic แปลว่าเหมาะกับการทำงาน หรือ ergosterol สารเคมีชนิดหนึ่งในเห็ดและโปรโตซัว และทั้งหมดนี้นะครับ คือการวิเคราะห์เกม Lies of P จาก Demo ล่าสุด ใครคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ย นี่เป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่ทำให้หายคิดถึงรสชาติของเกม Souls หรือว่า บลัดบอร์น ได้ดีทีเดียว ขณะเดียวกัน Lies of P ก็มีจุดยืนของตัวเองที่ชัดเจนทำให้มีรสชาติเฉพาะตัวที่หาชิมได้ยากเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกๆนะครับที่เราลองมารีวิวเรื่องของ gameplay เพิ่มเติมด้วย ก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบยังไง หรือว่ามีคำแนะนำยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และถ้าคุณชื่นชอบคอนเทนต์แนววิเคราะห์ตีความเกมทั้งด้านงานดีไซน์ เนื้อเรื่องหรือเกร็ดความรู้ต่างๆ ก็อยากขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้า ขอให้อิ่มหนำกับการเล่นเกม